สวัสดีครับวันนี้ผมลุงวัดนะครับวันนี้ผม และทีมงานได้ออกมาเยี่ยม ชมแปลงนาของลุงทูบนะครับอยู่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ลุงทูบพามาดู ฉีดยาคุมเลน ลุงทูบบอกว่า จากที่หมักฟางแล้ว ทำให้ได้เลนเยอะขึ้น คือเรียกว่าย่อยสลายฟางข้าวดีมากเลยครับและเป็นปุ๋ยเลย นี้เราทีมงานก็มาสัมภาษณ์ลุงทูบกันอยู่นะครับ นี่ครับผม อันนี้เรา ทีมงานลองวัดเลนระวัง ที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ เท็นเดอร์ของเราในการหมักต่อฟางฟางข้าวนะครับ จะเห็นว่าเลนได้เยอะมาก ดินเราฟูขึ้นและเป็นปุ๋ยดีเลยครับ ส่วนแปลงนี้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ของเราจะเห็นว่าดินเหนียว ดินเหนียว ข้น ดินจะคนละแบบกันเลยครับ เป็นยังไงมั่ง ทางนู้นเลนดีเนาะ
มิดนี่เลย
โอ้โหสุดยอด
ฝั่งนี้ได้แค่ครึ่งเดียว
<laughs>
ฝั่งนี้ปักไปได้แค่ครึ่งเดียว
ของเขาหว่านข้าวแล้วข้าวเขาขึ้นแล้วด้วยนะแสดงว่าเขาทำก่อน
อืม ดูมัน ดูมันดินมันแข็งๆเนาะ
อืม
นะ เออใช่
เม็ดข้าวที่เขาหว่านไปเลย
นี่เขาหว่านแล้วหว่านแล้ว
แล้วข้าวขึ้นแล้วเขียว
อืม
อืม
ละอันนี้อันนี้หว่านแล้วยังไม่ขึ้นทำทีหลัง
อันนี้เพิ่งจะหว่านเนาะ
นี่หว่านเมื่อวันที่สี่วันนี้วันที่สาม
เออเพิ่งจะหว่านนี่ดู
หว่านได้สามวัน
นี่ดูก็อันเดี๋ยวดูกำลังขึ้นนะนะใช่ไหม
ใช่กำลังกำลังแตก
นะ
ขึ้นแต่ของเขาน่าจะได้ไม่เจ็ดวันแล้วเหรอนะตอนนี้นะ
เออ เออ ใช่ใช่ แต่อันนี้ดูเลนดีเนาะ
อืม
ดูนิ่มเลยดินนิ่มเลย อืม สัมภาษณ์ลุง
เมื่อกี้ไปลองจิ้มดูครับ
นี่ครับ
ของลุงนี่มาถึงขนาดนี้เลย แต่แปลงแปลงโน้นเนี่ยจิ้มได้แค่นี้ครับ ครึ่งเดียว ครับ
ทีมงานทีมงาน ทีมงานครับทีมงาน
อ๋อค่ะ
ครับ
หว่านได้สามวันแล้วหลังจากหว่านเทนเดอร์
ตอนนี้ทีมงานเราก็ได้มาถ่าย ถ่ายทำที่แปลงนาลุงทูกัน มากเลยนะครับ สุดยอดจริงๆเลยครับ เท็นเดอร์ของเรา เยี่ยมจริงๆครับ